มาเด้อพี่น้องมื้อนี้ สิมาเสียหญ้าเนาะค่ะเนาะ มาเสียหญ้าแน่มาพรวนดินแน่ เสียหญ้าให้ผักให้หญ้าเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะฉันสิบ่ได้กิน พุ่นล่ะกำลังงาม อันใดก็กำลังงามเนาะค่ะเนาะ พุ่นล่ะบักหุ่งเฮา มีแต่หญ้าโอ้ยบักเขีย โอ้ยบักเขียมีแต่หนอน มีแต่หนอนบักเขียก็ได้ เสียหญ้าออกจากบักหุ่งเด้อ หุ่งกับบักหุ่งเตี้ยพี่น้อง เสียก็บ่ได้กินพุ่นน่ะโอ้ย พรวนดินมันนำ พรวนดินแล้วก็ใส่ปุ๋ยเนาะพี่น้องกันว่าใส่ปุ๋ยก็บ่ได้กินเนาะ เอาฝุ่นขี้งัวมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นละค่ะกำลังงาม พุ่นละบักฮุ่งบักหอยพุ่นละโอ้ แต่บักฮุ่งเตี้ยค่ะ เขาก็กำลังงาม บักฮุ่งเฮาก็กำลังงาม ต้นใหญ่ก็มีนะคะเนาะเบิ่งคันไปเบิ่ง นะคะต้นใหญ่ๆ ค่ะต้นใหญ่ ต้นใหญ่เฮานะคะเนาะบักฮุ่งเฮา เพิ่นค่ะ เป็นดอกแล้วก็มีนะคะเนาะ เพิ่นค่ะบักฮุ่ง ก็ปลูกไว้หลายอย่างหลายหลายอันหลายแนวนะคะผักอีตูก็มี เป็นผักสวนครัวเนาะค่ะเนาะ เป็นผักสวนครัวเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เสียต่อเนาะบัดนี้เนาะ ขนาดว่าแดดนี่เนาะพี่น้อง เสื้อแดดสิซ้ำใด ตั้งนี่กับทันใหญ่เนาะค่ะ นี่กำลังเป็นหุ่นอยู่นะคะนี่ ต้นน้อยๆ เราก็สิมาเสียหญ้ามาพรวนดิน วันนี้เราก็สิไปหา ฝุ่นขี้งัวเนาะค่ะฝุ่นขี้งัว หาปุ๋ยมาใส่ จังสิได้กินต้นมันบ่ทันได้ใหญ่เนาะ เพิ่นเพิ่นก็ว่ามันเป็น บักฮุงพันธุ์เตี้ย ค่ะบักฮุงพันธุ์เตี้ย ต้นก็บ่สูงเนาะ นี่เห็นไหมคะต้นหนึ่งนี่ มันเป็นนี่ค่ะ มันเป็นบักฮุงพันธุ์เตี้ยออกหมากเลยได้อค่ะนั่น นะคะ นั่น ต้นน้อยๆหนึ่งก็เป็นหมากได้ค่ะนั่นเห็นบ่ นั่นค่ะมีหมากแล้วนั่น ต้นน้อยๆก็เป็นหมากแล้วบักฮุงพันธุ์เตี้ยเฮาเนาะค่ะ ก็สิเสียต่อเนาะ ต้นเตี้ยๆก็เป็นหมากนะคะเนาะ ค่ะติดตามกันต่อไปนะคะ